สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Moment นะคะ ซึ่งเราจะรวบรวมเอาเรื่องราวที่เป็นโมเมนต์และวินาทีแห่งความทรงจำในวงการกีฬาไทยและต่างประเทศมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอพาคุณผู้ชมไปย้อนดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นโมเมนต์สำคัญ กับการประกาศอำลาทีมปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้ของ Kylian Mbappe แนวรุกวัย 25 ปีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเองก็ตกเป็นข่าวมาตลอดนะคะว่าจะไม่ต่อสัญญากับเปแอเชพร้อมกับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับราชันชุดขาวเรอัล มาดริดทีมดังในลาลิกาสเปนอีกด้วยค่ะ เราจะพาย้อนไปดูเรื่องราวที่ถือเป็นความทรงจำของเอ็มบัปเป้ในช่วงที่อยู่กับเปแอเชพร้อมๆกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นะคะ เราก็ได้เห็นภาพที่แฟนบอลปารีสแซงต์แชร์แมงแห่เต็มถนนในกรุงปารีสค่ะเพื่อฉลองการที่สโมสรคว้าตัว Kylian Mbappe กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสมาจากโมนาโกแบบยืมตัวก่อนนะคะ พร้อมพ่วงสัญญาซื้อขาดมูลค่ากว่า 145 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 35 ล้านยูโรค่ะ โดยรวมเป็นเงินราว 180 ล้านยูโร หรือว่า 6.9 พันล้านบาท มูลค่าเงินที่สูงขนาดนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ดาวเตะในวัย 19 ปีขนาดนั้น กลายเป็นผู้เล่นสัญชาติฝรั่งเศสที่มีค่าตัวแพงที่สุดนะคะ แล้วก็แพงที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลก เป็นรองเพียงแค่เพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่อย่างเนย์มาร์เท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าในฤดูกาลแรกของเอ็มบัปเป้กับเปแอเชก็ดูจะไม่สวยหรูเท่าที่ควรนะคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะการที่เขาเนี่ยถูกจับทางออกไปเล่นกราบขวา ซึ่งอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีละค่ะ อีกทั้งยังตกรอบรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนกำหนดอีกด้วยนะคะ แต่ผลงานโดยรวมก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ค่ะ ลงเล่นไปทั้งหมด 44 นัด ยิงไป 21 ประตู แถมคว้าแชมป์ได้ 3 โทรฟี่นะคะ ได้แก่ลีกเอิง เฟรนช์คัพ และกูปเดลลาลีก และในฤดูกาลต่อๆมาเขาเองยังคงเดินหน้าคว้าแชมป์ร่วมกับทีมอย่างต่อเนื่อง พร้อมๆกับข่าวของการแตกหักกับเพื่อนร่วมทีมที่มีมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันแหละค่ะ โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ 2022 มีข่าวเอ็มบัปเป้กับเรอัล มาดริดออกมาอย่างหนาหูนะคะทำให้เปแอเชเนี่ยต้องหากลยุทธ์หลากหลายวิธีในการรั้งนักเตะรายนี้เอาไว้ จนสุดท้ายเขายอมต่อสัญญาอยู่กับทีมด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลราว 1 ล้านยูโรต่อสัปดาห์ หรือว่า 37 ล้านบาท ส่งผลให้เขาเป็นนักฟุตบอลที่ได้ค่าจ้างแพงที่สุดในโลก แถมด้วยเงินกินเปล่าอีกก้อนใหญ่ที่นักเตะรายนี้ได้รับจากต้นสังกัด และเงื่อนไขต่อสัญญายาวไปถึงปี 2025 แต่หลังการต่อสัญญาของเขากับทีมช่วงฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ก็มีข่าวดราม่าของเขากับเพื่อนร่วมทีมออกมาไม่ขาดสายเลยนะคะ ทั้งกับเนย์มาร์และเลโอเนลเมสซี่ที่เล่นเข้าขากันจนเป็นที่สนใจของสื่อ นั่นแหละค่ะ ก็ทำให้เอ็มบัปเป้เกิดอาการไม่พอใจนะคะ ซึ่งหลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเริ่มจะเล่นแบบเห็นแก่ตัวมากขึ้น และดูจะไม่เข้าขากับทีมแบบเมื่อก่อนค่ะ อีกทั้งเขาไม่เคยจ่ายบอลให้กับเนย์มาร์หรือว่าเลโอเนลเมสซี่ไปทำประตูเลยนะคะในทางตรงกันข้ามค่ะ ทั้งเมสซี่และเนย์มาร์กลับแอสซิสต์ให้เอ็มบัปเป้หลายต่อหลายลูก นั่นอาจจะมาจากการที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าความสำคัญของตัวเองลดลงละค่ะ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเขาควรจะเป็นคนที่สำคัญที่สุด ท่ามกลางดราม่าคลุกรุ่นเนี่ยฝั่งเปแอเชเองก็ต้องพยายามปิดข่าวอย่างหนักเลยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยกลับจะรุนแรงกว่าเก่า เพราะว่าเอ็มบัปเป้รู้สึกว่าตัวเขากำลังถูกหักหลังจากโปรเจกต์สร้างทีม ที่สโมสรเคยให้คำมั่นเอาไว้ว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางของทีม โดยเฉพาะกับเนย์มาร์ค่ะ ที่มีข่าวว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่พอใจที่มาแย่งตำแหน่งมือสังหารจุดโทษนะคะ ขณะที่ตัวของเนย์มาร์เองก็ไม่พอใจที่เอ็มบัปเป้ชอบทำตัวยิ่งใหญ่กว่าทุกคนในสโมสร อีกทั้งยังชอบวิจารณ์แท็กติกของทีมออกสื่อ ซึ่งหลายคนก็มองแหละค่ะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ให้ความเคารพในตัวผู้จัดการทีมเลยแม้แต่น้อย จึงไม่แปลกนะคะที่เอ็มบัปเป้จะเริ่มรู้สึกอึดอัด แล้วก็พร้อมจะย้ายออกจากทีมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฝั่งบอร์ดบริหารของทีมก็แสดงจุดยืนชัดเจนแล้วค่ะ ว่าจะไม่ปล่อยดาวยิงเฟรนช์แมนแต่หากว่าจำเป็นต้องขายจริงๆนะคะ ก็จะพยายามไม่ขายให้กับเรอัล มาดริดด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกับฟลอเรนติโน เปเรส โดยจะเลือกคุยกับทีมอื่นที่สนใจแทนแล้วค่ะ กระทั่งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ Kylian Mbappe แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศส เปิดใจด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ยืนยันว่าจะอำลาปารีส แซงต์แชร์แมงต้นสังกัดที่เขารับใช้มานานกว่า 7 ปี หลังเหลือสัญญากับทีมเพียงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น แต่ก็ยังไม่วายมีเหตุการณ์ให้ต้องพูดถึงนะคะ โดยมีรายงานว่าก่อนเกมสุดท้ายในบ้านที่ดวลกับตูลูส เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้และนาเซอร์ อัลเคไลฟี ประธานสโมสร ทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะ สาเหตุมาจากการที่ชื่อของอัลเคไลฟีไม่ได้รับการพูดถึงหรือว่าขอบคุณใดๆเลยในวิดีโออำลาของเอ็มบัปเป้นะคะ ขณะที่ชื่อของคนอื่นๆในสโมสรกลับได้รับคำขอบคุณอันแสนซาบซึ้งจากปากของนักเตะระดับโลกรายนี้ล่ะค่ะ ซึ่งสื่อยังรายงานเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าวิดีโออำลาตัวนี้ประธานสโมสรเองก็เพิ่งจะได้เห็นพร้อมๆกับแฟนบอลเช่นกันแหละค่ะ และเมื่อแฟนบอลได้ทราบถึงเหตุทะเลาะระหว่างเอ็มบัปเป้และนาเซอร์ อัลเคไลฟี พวกเขาก็ไม่พลาดนะคะที่จะโห่ใส่นักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมในช่วงที่มีการประกาศรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงอีกด้วยค่ะ และการลงสนามต่อหน้าแฟนบอลในปาร์คเดแพรงของเอ็มบัปเป้ในเกมดังกล่าวกับตูลูสก็ถือเป็นครั้งสุดท้ายนะคะแม้ว่าเจ้าตัวจะยิงประตูในเกมนี้ได้แต่เมื่อจบเกมก็เป็นฝั่งตูลูสที่บุกมาเอาชนะไปได้3-1อย่างไรก็ตามค่ะผลการแข่งขันก็ไม่ได้มีผลต่อตารางคะแนนนะคะเนื่องจากว่า เปแอเช นั้นสามารถที่จะคว้าแชมป์ลีกเอิงสมัยที่ 12 ได้สำเร็จตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วล่ะค่ะ สำหรับเอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายมาจากโมนาโกมาอยู่กับปารีส แซงต์แชร์แมงตั้งแต่ปี 2017 นะคะเขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 307 นัดทำประตูไปได้ 256 ประตูค่ะแล้วก็ยังเป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรในปัจจุบันมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิง 6 สมัย กูปเดอฟรองซ์ 3 สมัย โทรเฟ่เดอชองปิยง 3 สมัยและกูปเดอลาลีกอีก 2 สมัยนะคะและล่าสุดค่ะเขายังสามารถที่จะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีกเอิงสมัยที่ 5 ติดต่อกันโดยผลงานของเอ็มบัปเป้ฤดูกาลนี้เขายิงไปทั้งสิ้น 27 ประตูนะคะช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสได้สำเร็จอีกด้วยแหละค่ะ แม้จะยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะว่าเจ้าตัวจะไปอยู่กับทีมไหนแต่ทีมที่เอ็มบัปเป้มีโอกาสสูงมากที่สุดที่จะย้ายไปเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรอัล มาดริดนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายใหม่กับการย้ายออกไปเล่นยังต่างแดนแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะโอกาสในการที่จะได้สัมผัสถ้วยใบใหญ่ในยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้สักครั้งในชีวิตนั่นเองล่ะค่ะ